สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่าน คือน้องสาวคนสวยของผมไปธนาคารครับ เขาทำงานที่ธนาคารครับวันนี้วันอาทิตย์ เขามาให้ผมครับท่าน ก็เลยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านได้ดูครับ คือเขาแลกมาให้ผมวันนี้ห้าร้อยเหรียญครับ มีพระเศียรเล็กเท่านั้นครับส่วนมากแล้วเจอเฉพาะ เหรียญที่ผลิตเยอะๆเท่านั้นครับท่านเหรียญที่ผลิตน้อยๆนี่หายากมากเลยครับทุกวันนี้ครับแทบจะไม่มีเลยครับท่านโดยเฉพาะปี ห้าอันดับแรกหมดสิทธิ์เลยครับไม่มีเลยครับท่าน พูดง่ายๆคือแปดอันดับแรกครับไม่มีเลยครับท่าน วันนี้ได้เหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากมาแค่เหรียญเดียวครับท่านแต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับมันมีอีกเหรียญหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะบอก พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูว่าเป็นเหรียญไหนและปีเป็นปีพศอะไรนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับท่าน สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับเพราะว่าเหรียญในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นนักสะสมมือสมัครเล่นอย่างเราเราทั้งท่านเนี่ยหรือแม้แต่ผมนี่นะครับเขาวงการมาแปดปีก็จริงแต่ไม่มีเลยครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี ครับ คือหมดปัญญาที่จะหาเลยนะครับท่านเพราะว่าในกองกระสามเนี่ยก็ไปทำลายกันหมดแล้วครับท่านเหลือเฉพาะเหรียญรอสิบเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิกันอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ครับดำปีครับคือยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับ ไม่มีเวลาครับทำงานไปด้วยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่สวยงามไหมคมชัดเจ๋วไหมสวยงามไหมโอเคครับดูใกล้ๆไปครับเอาดูใกล้ๆก็มัวซะแล้วเนี่ยอย่างนี้นี่ดูชัดเจนก่อนไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับนี่พระบรมรูปพระองค์ท่านครับเหรียญนี้สุดยอดครับท่าน และรอยบุบรอยบี้ตรงขอบเหลี่ยมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับสำหรับเหรียญนี้รู้สึกว่า เป็นเหรียญที่คมชัดเจ๋วมากครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านเหรียญสองบาทจะยาวกว่านี้นะครับดูดิครับเนี่ยสุดยอดไหมโอเคนะครับนี่ก็มีครับรอยบุบรอยบี้ตรงขอบเหลี่ยมนี่รู้สึกจะมีอยู่แต่ไม่เยอะนะครับท่านน้อยนิดนิดเดียวเองนะครับ ไม่มีแล้วครับตรงกลางครับหมุนรอบแล้วครับเนี่ยไม่มีแล้วครับเนี่ย ไม่มีแล้วครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาเนี่ย สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน สองห้าสี่แปดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่แปดนี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับจุดซื้อขายนะครับท่านมันมีอยู่สองจุดครับจุดหนึ่งคือนี่ครับเป็นเหรียญแบบไส้แตกครับ หรือว่าสามขอบนี่ครับไส้แตกนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งสี่แปดนี่ครับหรือฝั่งเลขสิบนี่นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไส้แตกครับ จุดที่สองนี่จุดซื้อขายคือปีพศครับ จุดซื้อขายปีพศนะครับท่าน จุดที่สามก็ตรงนี้ครับถ้าตรงนี้สมบูรณ์แบบนี้โอเคครับขายได้แน่นอนครับรอยนูนที่เจดีย์นี่ครับท่านจุดที่สามนะครับ สุดยอดจริงนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับโอ้โหครับเยอะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหครับเยอะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็อยู่ที่เหรียญละ แปดสิบบาทครับท่าน แปดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านยังได้ ยู เอ็น ซี ระดับแปดสิบบาทเนี่ยไม่ธรรมดานะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ